จอยนะอา
จา
จา จา เอก
จา
จา โท
จา
จา ตรี
จา
จาจัตตาวา
จา
จอยนะอี
เจ
จี เอ
เจ
จี โท
จี
จี จีตรี
จี
จี จีจัตตาวา จี เอาจออือ จือเอาผัดเลยจือ เอก
เจ
จือ จือโท
เจ
จือ จือตรี
เจ
จือ จือจัตตาวาจือ เอาจออูจู จู เอ จู จู โท จู จูตรี
โจ
จูจัตตาวา
โจ
เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000,000%สั่งซื้อแบบฝึกภาษาปัญญาเลิศ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส โทร 0825417999 หรือ Line ID TK242497 เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000,000%คอร์สสอนออนไลน์ภาษาไทย by คุณครูใหญ่ อาจารย์ธนกฤต ศรีใส เรียนภาษาไทยกับคุณครูใหญ่ อ่านออกเขียนได้แน่นอน1,000%สนใจโทร 0825417999 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ